มาดูอีกหนึ่งหน้าที่ของทหารไทยที่ไม่ได้พักนั่นคือการซิลกำลังเข้มตามแนวชายแดนต่างๆค่ะทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรยังคงตรึงกำลังตามแนวชายแดนนะคะด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแม้ช่วงวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ไม่ได้พักกันเลยค่ะ แต่ถามว่าไม่ได้พักแล้วมีความสุขไหมพี่ๆทหารเขามีความสุขนะคะดูจากภาพนี้เป็นต้นค่ะต้องบอกว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราต้องขอบคุณนะคะพี่ๆทหารที่เขาเสียสละทำหน้าที่อยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองในช่วงวันหยุดสงกรานต์แล้วก็ขณะที่ประชาชนกลับไปเยี่ยมครอบครัวเดินทางกลับภูมิลำเนาแต่ทหารยังคงปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่างเข้มแข็งค่ะโดยทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนะคะจะนำกำลังทหารเนี่ยไปสับเปลี่ยนเวรยามคุณผู้ชมภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นไวรัลนะเป็นภาพไวรัลอยู่ในขณะนี้นะคะที่ทหารเนี่ยยกมือขอบคุณพี่น้องประชาชนที่นำอาหารมามอบให้ต้องบอกขนลุกคือคือต้องบอกว่าระหว่างที่พี่ทหารปฏิบัติหน้าที่เราเข้าใจว่าพี่พี่ทหารเขาเสียสละเหนื่อยก็จริงแต่ในความเสียสละเหนื่อยเขามีความสุขเพราะว่าประชาชนยังนึกถึงพวกเขานะคะนำขนมอาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ยมามอบให้ตลอดเลยนะคะเรียกว่ากินอิ่มกันเต็มที่เลยนะคะต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะคะต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีการสับเปลี่ยนเวรยามยืนดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งแห่งที่สอง
ค่ะ อา
ระหว่างทางเลยเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวบริเวณสะพานมิตรภาพก็อย่างที่บอกไปเห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่การเสียสละประกอบกับอากาศที่มันร้อนจัดๆแล้วคุณพี่ทหารเขาชุดที่ใส่เนี่ยต้องบอกว่ามันยิ่งเพิ่มความร้อนก็เข้าใจเป็นอย่างดีก็นำน้ำดื่มน้ำเย็นนะคะเครื่องดื่มชูกำลังขนมต่างๆข้าวกล่องเนี่ยมามอบให้ไม่ขาดสายตลอดทั้งวันนะคะเรียกว่ากินอิ่มตั้งแต่เช้ายันค่ำคืนเลยทีเดียวซึ่งก็มอบให้กับทั้งพี่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองเรียกว่าไม่ได้นัดหมายกันมานะแต่ละรูปนี่คือมากันคนละจุดคนละเวลานะคะแต่ก็มาด้วยใจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจค่ะแล้วก็ที่เสียสละปกป้องอธิปไตยเพื่อชาติไทยและพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งต่างก็มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มทั้งผู้มอบและผู้รับคือมันจะมีคำว่า หลับเถิดพี่น้องนะคะทหารจะอยู่ดูแลเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไวรัลที่สำคัญก็คือให้ทุกคนไปพักผ่อนมีความสุขให้สบายทหารจะทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ดูแลพี่น้องประชาชนเองค่ะ